เธอจ๋าวันนี้เราทำปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดกันดีกว่า เนื้อปลาดุกผิวนอกกรอบๆเนื้อข้างในฟูๆชุ่มไปด้วยกะทิเผ็ดร้อนไปด้วยพริกแกงหอมกระชายคุณจ๋าถ้าชอบกดใจกดเมนกด save นะราดข้าวร้อนๆเธอจ้าอุ้ยเอาปลาดุกมาค่ะทอดคลุกแป้งทอดกรอบธรรมดาไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เสร็จแล้วเราทอดเนี่ยกันมันกระเด็นนิดนึงถามว่ากระเด็นไหมกระเด็นค่ะ แต่น้อยหน่อยค่ะ แต่ถ้าทอดแบบผัดพริกแกงหวานๆนั้นไม่ต้องคลุกแป้งนะคะ อันเนี้ยผิวนอกกรอบๆเนื้อข้างในมันยังฟูอยู่ใช้ได้ แล้วแต่คนชอบอีกนอกแข็งไม่แข็งแล้วแต่นะคะจริตใครจริตมันอ่ะตั้งกะทิค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ ผัดให้พอแตกมันนะคะ ทีนี้เราปรุงรสค่ะน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนน้ำปลาสองช้อนชิมรสเลยนะคะ เพราะเราจะไม่ปรุงเพิ่มแล้วเพราะว่าปลาดุกมันต้องผัดเร็วหน่อยเดี๋ยวมันจะหายกรอบซะฉิบนะเอาคลุกปลาดุกนิดนึงใส่กระชายค่ะพริกไทยอ่อนใบมะกรูดโหระพาแล้วก็พริกสดค่ะ เนี่ยเธอผิวนอกมันจะกรอบๆเนื้อข้างในฟูๆชุ่มไปด้วยกะทิและพริกแกงเค็มหวานกำลังพอดีหอมกระชาย enjoy eating นะคะ